ฮัลโหล วันนี้ ถ่ายทำ เอ่อเป็นการประกาศผล แปด คน ที่เข้ารอบ The Star บอกเลยว่าเสียน้ำตาหนักมาก <laughs> น้องๆทุกคนเก่งมากครับ แล้วก็เอิ่ม อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนผ่านเข้ารอบ ทั้งหมด แต่ว่า พื้นที่สำหรับ The Star แปด คน เราต้องเลือก สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับ The Star ร้องไห้หนักมากจริงๆนะวันนี้เอาแบบ เสียจริตไปเลยเว้ย แล้วก็ เอ่อ ดีใจกับ น้องๆทุกๆคนที่ เข้ารอบ สิบหก คน ยี่สิบสี่ คน โอ้ย ดีใจมากแล้วจะบอกว่าการมาเป็น กรรมการ The Star ปีนี้ เป็นอะไรที่ โคตรดีใจเลย แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างมากๆ หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำไมออฟร้องไห้หนักมากเลย เพราะว่า ออฟเริ่มเห็นน้องๆมาตั้งแต่ วันแรก แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการของเด็กทุกๆคน ที่ออฟเลือกมาทั้งหมด มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น สิ่งที่ ออฟใช้ วิจารณญาณของตัวเองทั้งหมดในการเลือกน้องๆเรียบร้อยแล้ว โว้ เอางี้ ร้องเพลงให้ฟัง เป็นเพลง หนึ่งจาก น้องคนหนึ่งที่ประกวดในรอบที่แล้ว รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก แต่ฉันยังทำใจไม่ได้ รู้ทั้งรู้ ไม่มีหวัง รู้ทั้งรู้ว่าตัวฉันก็ได้แต่ขอมองเธอเดินจากไป เอาเพลงอะไรดีครับ วันนี้ วันนี้มีความสุขมาก อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่จะรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใครโทษตัวเอง โทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอไม่พอ ดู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 ไปยิ้มไปมีความสุข <laughs> ขอบคุณครับ เสียงแกแอมแมนมากค่ะ <laughs> หลายจุง คนชื่อออฟมักหน้าตาดีอืมตัวเองชื่อออฟปดีกล้าพูด <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ เอาผมที่ไหนมาสะบัดบ๊อบ หน้ายิกมากเลยค่ะพี่อ๊อฟหึ หน้ายิกคืออะไรหน้าหยิกโอ้ เต้นเพลงฉันจำเป็นต้องเชื่อเธอเหรอ ให้ดูหน่อย ใช่เพลงของตายหรือเปล่า หึ พรุ่งนี้อ๊อฟไปไหนพรุ่งนี้อ๊อฟมีงานที่ เอ่ม เป็นงานเลี้ยงภายในครับ โชว์ซิกแพคหน่อยอืม ของดีเขาไม่โชว์กันหรอกจ้า อืม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิด backing track กัน รอกันนะ อัปเดตอาการคุณแม่นะครับก็ตอนนี้ เอ่อ เมื่อวานซืน ผ่าตัด ไปแล้ว เอ่อมีเนื้องอกในปอด อยู่สามจุด ขนาดห้าเซน เมื่อคืนก็ช็อกมากเพราะว่าเมื่อคืนแม่ คือตอนประมาณสามทุ่มกว่าๆคุณหมอฉีดยา ฉีดยาแก้ปวดแล้วก็ เอาสายเดรนน้ำเหลือง ออกจากปอด ผ่านไปประมาณเอ่อยามันจะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงประมาณ ตีหนึ่งตีสองแม่ก็ เหมือนหายใจไม่ออกก็เลยต้องทำการ เอ็กซเรย์ ด่วน แต่คุณแม่กำลังใจดี ก็ตอนแรกตอนเมื่อวานเมื่อวานถ่ายโปสเตอร์ เอ่อโปรเจกต์คอนเสิร์ต The Battle of บี เอฟ เอฟ Concert กับพี่นิวพี่จิ๋วเสร็จปุ๊บ ก็ อืมรีบบึ่งไปหาแม่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ไปนอนกับแม่เมื่อคืน เฝ้าแม่ สภาพแรกที่เห็นก็คือนางก็นั่งสไลด์โทรศัพท์เล่นแล้วก็คิดว่าโอ้ยโอเคแล้วนาง ปกติอ๋อเพิ่งมารู้ว่าอ๋อนางให้คุณหมอให้ยา แต่คุณแม่สู้เราก็สู้สบายมาก แต่ประเด็นก็คือว่า คุณแม่เนี่ย มี มีการตรวจเลือดแล้วก็ ผลเลือดเนี่ยมีค่ามะเร็งก็เลย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบริเวณปอดหรือเปล่า หรือมันจะมีหรือแม่เขามี เนื้องอกอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงบริเวณตับอ่อน ก็เดี๋ยวตรวจชิ้นเนื้อจากปอดก่อน แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่ตรงปอดก็ ต้องตรวจตรงตับอ่อนอีกทีนึงอืม ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง อุ้ย อุ้ย ขอบคุณสำหรับ กำลังใจนะครับที่ส่งให้ออฟกับแม่นะครับ สู้ตายอยู่แล้ว อย่าหันข้าง อย่าหันข้างบ่อยมันหล่อ ตลกจัง Mm. I'm in California. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for bringing that I've done. อุ๊ย อุ๊ย โอเค Good night นะครับ บ๊ายบาย